กูตเตอร์ใหม่เหรอ ใช่ พี่เพิ่งซื้อเลย มันเพิ่งมาส่งวันนี้ ว้าว เท่มากเลย หนูขอลองเล่นหน่อยได้ไหมพี่เกลใช่ระวังดีไซน์ระวังเดี๋ยวชนรถนะ ดีไซน์เป็นอะไรไหม โอ้เจ็บ พี่บอกแล้วไงว่าอย่าซิ่งมันเลวสกูตเตอร์พี่อะ ดีไซน์ทีวี
ปาดีไซน์ถึงบ้านพี่เกลแล้วค่ะ ดูสิเฮ้ยนั่นไงพี่เกลอยู่หน้าบ้านพอดีเลย พี่เกล ว้าว
พี่เกลซื้อสกูตเตอร์ใหม่เหรอ ใช่ พี่เพิ่งซื้อเลย มันเพิ่งมาส่งวันนี้ ว้าว เท่มากเลย อยากได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่หนูขอลองเล่นหน่อยได้ไหมพี่เกล ได้ได้เอาไปเลย ขี่เบาๆนะดีไซน์มันเพิ่งมาใหม่พ่อพี่บอกว่าถ้าขี่เร็วแล้วมันจะแตกมันจะพังมันจะเสียเลย โอเค อย่าซิ่งนะดีไซน์อย่าซิ่ง ดีไซน์รอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เล่นเซิร์ฟไป
ทรายเล่นของพี่เกลลี่ดีๆนะลูกเล่นระวังระวังนะแล้วอย่าไปเล่นกันไกลล่ะ
รอด้วย ว้าวมากันเลย ว้าว อย่าซิ่งดีไซน์สนุกมากเลยดีไซน์อย่าซิ่งเดี๋ยวล้ม ดีไซน์อย่าซิ่งเดี๋ยวล้มว้าว ไปได้ไปได้ ดีไซน์เล่นดีๆเดี๋ยวล้มนะโอ้ยไม่ล้มหรอก ระวังดีไซน์ระวังเดี๋ยวชนรถนะ ดีไซน์เป็นอะไรไหม โอ้เจ็บ พี่บอกแล้วไงว่าอย่าซิ่งมันเลวสกูตเตอร์พี่อะ เออเป็นแผลเลยแล้วจะกลับบ้านยังไงเนี่ย พี่หนูขอโทษนะหนูทำสกูตเตอร์พี่ล้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่ามันเป็นไงบ้าง โอ้โห ถลอกเลยดีไซน์โหเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย ถลอกจริงๆด้วยพี่ หนูขอโทษนะ หนูไม่น่ายืมของพี่มาเล่นเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูเรียกแม่ก่อนนะพี่ เดี๋ยวหนูขอให้แม่ซื้อใช้พี่ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกมันแค่ถลอกนิดเดียวแค่เอาน้ำเช็ดก็หายแล้ว
อ้าวดีไซน์เกลลี่เป็นอะไรกันลูก
พอดีว่าดีไซน์เขาขี่สกูตเตอร์ค่ะ แล้วก็ล้มไม่ทันระวัง
ฮะ ดีไซน์ขี่สกูตเตอร์พี่มาล้มเหรอลูก อุ้ยทำไมไม่เล่นไม่ระวังเลยไหนพี่เกลดูซิแม่กุ้งดูซิ
มันถลอกตรงนี้นิดหน่อยค่ะ
พังไหม ถลอกเฉยๆใช่ไหมไม่พังใช่ไหมยังเล่นได้อยู่ไหม
เล่นได้ค่ะ
ไหนพี่ลองซิพี่ลองซิมันเล่นได้อยู่ไหมอะ โอเค แล้วดีไซน์ล่ะเป็นอะไรไหมคะ เจ็บตรงไหนไหมลูก
ไม่เป็นอะไรดีไซน์บอกว่าเจ็บหัวกับหัวเข่าค่ะ
ไหนดูซิ เจ็บหัวเข่าเหรอ หัวเข่าถลอกไหม โอเค ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ โอเค คนก็ไม่เป็นไร ไม่เจ็บไม่อะไร สกูตเตอร์ก็ไม่ได้พังไม่ได้อะไรเนาะ ถลอกเยอะไหมพี่
ไม่ไม่ค่อยค่ะ
ถ้าถลอกเยอะแม่กุ้งซื้อคืนให้ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันล้างน้ำมันก็หายแล้ว
โอเค คนก็ไม่เป็นไร สกูตเตอร์ก็ไม่เป็นไรเนี่ย ดีไซน์จำไว้นะ แม่จะบอก ทีเนี้ยถ้ายืมของของคนอื่นมาเล่นนะเราต้องเล่นอย่างระวังรู้ไหมคะ เล่นของเขาดีๆ เล่นระวัง อย่าทำของเขาพัง ทำแบบนี้ไม่ได้นะ รู้ไหมลูก ดีนะเนี่ยที่สกูตเตอร์พี่ไม่พังอ่ะใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่งั้นแม่ได้เสียเงินซื้อคืนพี่แล้วนะเนี่ย น้องๆที่ดูอยู่นะคะ ถ้าเรายืมของเล่นของเพื่อนหรือว่ายืมของของคนอื่นมาใช้เนี่ย ก็ต้องดูแลของเขาให้ดีๆนะคะ อย่าทำของเขาพังนะ อย่าทำแบบดีไซน์ในคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะคะ ทุกคนไป คลิปนี้นะก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะคะ
ใช่เนี่ยมันไม่ถลอกเลยทุกคน
<laughs> ใช่ อะ
มันเป็นแค่ฝุ่นติดนะคะ
ใช่ จริงๆมัน <laughs> มันอาจจะถลอกอยู่แล้วด้วยใช่ไหม เพราะว่าเราเล่นกันมานานแล้วเนาะไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ